ฮัลโหลครับอาจารย์สมจิต
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็โทรมาขอแนวทางอาจารย์สมจิตเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับผม
ครับผมอาจารย์สะดวกคุยอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ตอนนี้
อ๋อสะดวกอยู่ครับสะดวกอยู่
ครับครับผมก็ช่วงนี้ก็ใกล้บุญแล้วเนาะอาจารย์เนาะปีใหม่แล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม
สะดวก ครับก็วันที่2นี่ก็ไปทอดกฐินครับ ที่ 2
ครับผม วันที่สองที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เพิ่ง ครับใช่ครับพรุ่งมะรืนนี่แหละ ครับพรุ่งนี้ก็เตรียมไป จัดกอง พระป่าให้ใจกองกฐิน ครับพรุ่งนี้ ก็ไป น่าจะถ้าไม่ช่วงเย็นก็ไปตอนเช้าเนี่ยนะครับ ไปทอดครับรอดูก่อนแล้วแต่จังหวะถ้าฝนตกก็ไปนั่นนะ ฝนอากาศดีก็ไปตอนเช้าเลยวันที่2ครับก็อยากจะไปนอนคืนนู้นสักคืนนึงนั่นนะแต่รอดูจังหวะก่อน
ครับ
รอดูจังหวะก่อนครับ
ยังไงก็ขอให้ถูกเลขอาจารย์สมจิต3ตัวตรงๆเลยเนาะอาจารย์
ครับผม
ครับเพื่อจะได้ร่วมบุญร่วมทานกันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ก็ รอบก่อนอาจารย์ก็ให้เลข3ตัวมาแล้วแล้วก็เลขทำพิธีมีเลขความฝันหลวงปู่สวงท่านได้มาบอกอะไรเพิ่มไหมครับอาจารย์
ก็ฝันไปอย่างอื่นครับแต่เลขน่าจะอยู่ตัวเดิมนั่นนะครับตัวเดิม เลขตัวเดิมที่เป็นเลขคำนวณเนี่ยนะครับเลขคำนวณ
ครับ
เลขตัวเดิมถ้าเพิ่มก็คือเพิ่มที่เลขเด่นเนี่ยนะที่เลขเด่นก็อันนั้นก็คงจะตัวเดิมๆนั่นนะครับตัวเดิมๆฝันนั่นนะฝันหลวงปู่ให้ไปเอามะพร้าว2
ครับ
ลูก
โอ้
เอามะพร้าว2 ลูกพอไปจับเอ๊ะทำไมมะพร้าวมันติดกัน มันติดกันเลยเป็นมะพร้าวฝาแฝด
ครับ
ฝาแฝดท่านก็โยนขึ้นไปบนฟ้านะโยนขึ้นไป สูงแบบไปเอ๊ะมองคล้ายๆก็เอ๊ะทำไมลูกมะพร้าวมันติดกันเนาะ <laughs> มองไปเอ้าคล้ายๆเลข8นะ <laughs> โอ้ลูกมะพร้าวคล้ายๆเลข8มันติดกันกับ2 ลูก
ครับ
โยนขึ้นไปขนาดกับฟันแค่นั้นก็เลยเลขก็คงจะเข้าแล้วมั้ง ในใจ ครับก็จะเอาตัวเดิมนี่นะครับเลขสูตรคำนวณนะครับตัวเดิมนั่นนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะเด่นอาจจะหางหนึ่งนะครับ จากหางหนึ่งสองหางลองสองหาง
ครับ
กันไว้เลขเด่น ครับ
ส่วนตัวที่อาจารย์ฝันอย่างนี้ ส่วนตัวอาจารย์คิดว่าปู่ท่านจะมาบอกอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็น่าจะเลขเข้าเลยนะครับเข้าเลขที่ให้ไปเนี่ยน่าจะเข้า กะว่าเข้านั่นนะ
ครับ
ท่านนิมิตได้ฝันอย่างนี้ครับ แต่ที่เลขที่ ทำพิธีนั่นเลขมันเบิ้ลเนาะ <laughs> ให้มาอะไรมาให้มา
หก
53688นั่นนะแต่ตอนนี้เลขมันเบิ้ลแล้วเนี่ยถ้าว่าจะตัด8ออกตัวหนึ่งจะได้ครับ
ค่ะ
<laughs> ตัดตัวหลังออกแต่ก็เลขมันก็ยังไม่สวยยังไม่สวยเลย มาคิดคำนวณดูใหม่มานั่นดูใหม่วิจารณใจดูใหม่แล้วเลขมันอยู่ตรงนี้ เลขมันอยู่ในตัวเด่นนะครับที่ให้ไปนะ07 0743นะครับ0743ครับก็มาเห็นตัวนี้อีกครับก็เลย ก็มารองไว้ครับรองไว้เป็นตัวรองไปให้ สองหางครับสองหาง ครับก็เด่นก็คือไอ้ที่432เนาะที่ให้ไปนะครับ 432ครับนั่นนะตัวนั้นแหละครับ32เป็นเลข
ครับ
เลขคำนวณเลขคำนวณ ครับนั่นนะก็มีแค่นี้แหละครับหางเดียวนี่แหละครับ แล้วก็ไปจับเอาตัวที่มันเลขเด่นที่ให้เด่นไปก็คือ743 0743ครับตัดศูนย์ออก
ครับ
<laughs> เอาศูนย์ไม่เอาเอาแต่7กับ4กับ3พอ สองหางครับทิ้งทวนครับนั่นแหละก็มีแค่นี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับส่วนใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาที่เขาซื้อเลขอาจารย์ที่เขาลงทุนเลขอาจารย์ส่วนใหญ่เขาซื้อไปทางเลขสูตรคำนวณหรือว่าเลขทำพิธีครับอาจารย์
ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งสองอย่างเพราะหนึ่งคือถ้าเรามั่นใจบอกซื้อไปเลยเลขนี้เลขนี้ แต่ถ้าบอกไปเอาทั้งสูตรคำนวณทั้งสูตรนั่งก็ เอาทั้งสองอย่างเลยทั้งสองอย่าง ครับแต่สูตรคำนวณมันก็มาตรฐานของตัวอยู่ในตัวเขาเอง มันจะไม่คลาดเคลื่อนไปไหน แต่ถ้าเราทำพิธีเนี่ยบางทีมันไม่จะคลาดเคลื่อนบางทีวันนี้เห็นเลขนี้วันนี้พรุ่งนี้เห็นเลขนู้นไปนะครับถ้าเห็นเดิมๆก็หมายถึงว่าเรามั่นใจแต่ว่าสูตรคำนวณมันตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ <laughs> อยู่
ครับ
ตัวนั้นนะครับ ครับตอนที่ให้ไปก็มีกี่หางนะ3หางก็
ครับ
ครับมีอะไรมี435เลยหรือ436
463 453ค่ะ
ครับนะ นั่นนะครับแล้วก็มา
แล้วก็สองตัว 5059
ครับก็มีอะไรมี432 423นี่นะครับแต่ตัวนี้ชอบอยู่ตัวชอบอยู่432 423ชอบอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะมันเด่น3เด่น4งวดนี้เด่น3เด่น4ชอบตัวชอบ
ครับ
ครับก็อยู่ในสูตรคำนวณพอดีในหลักตัวเด่นถ้า มาหลักสูงก็คือ7 7ครับ7ใส่743หางเดียวนั้นแหละครับสองหาง สองหางตัวละนั่นแหละแล้วแต่
ครับครับแล้วอาจารย์ทำพิธีแค่รอบเดียวได้เลขตัวนี้มาอาจารย์ก็ไม่ทำอีกเลยใช่ไหมครับ
รอบ ไม่ทำครับไม่ทำก็เห็นเลขเบิ้ลเลยหยุดเลย เห็นเลขเบิ้ลเลยหยุดเลยก็ไม่ได้ทำครับก็เพียงแต่นิมิตนี่แหละ นิมิตไป ก็ได้นู่นได้นี่นะครับได้ เพียงแต่เป็นเลขนิมิตไว้เลข นิมิตดีมันเลขมันก็เข้าครับแต่นั่นนะเข้า
ครับ
ก็เหมือนนี่นะก็ฝัน นิมิตว่านั่นนะหลวงปู่ให้ไปเอาลูกมะพร้าว
ครับก็คือบางงวดหลวงปู่ท่านก็มาบอกเป็นตัวบางงวดก็มาบอกเป็นปริศนาใช่ไหมครับ
สองลูกเนี่ยนะ มาขึ้นเห็นท่านมา ครับมาบอกเป็นปริศนาครับ แต่ถ้ามองไปด้านบนนู่นบนอากาศเนาะท่านโยนขึ้นไป เอ๊ะคล้ายๆเลข8นั่นนะ คล้ายๆเลข 8ครับนะเป็นไอ้ลูกมะพร้าวมันติดกันเนาะเป็นฝาแฝดติดกัน
อืม ครับ
ครับ ติดกันท่านโยนขึ้นไปก็เลยมองเห็นคล้ายๆไอ้เลข8ลูกมะพร้าวสองลูก
อืมครับ
บางคนก็กตีเป็น0เป็น2เป็น8แต่นี้ไม่ตีหรอกครับก็หมายถึงว่าคงจะเข้ามั้งเลข
ครับครับ
ก็เลยเอามาดูมันมี2อยู่ก็เลยเอา4 3 2 4 2 3นี่นะ
ครับเหมือน
เป็นตัวเด่นไปเลย
หลวงปู่บอกเลขจะออกบนหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็ถึงว่าจะอยู่สูงสุดเลยโยนนุ่นถึงอากาศเลย
ครับ
บนอากาศเลย ก็น่าจะออกบนนะเอามั่นใจบนแต่ล่างไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ครับ
ล่างไม่ค่อยมั่นใจ ครับน่าจะมั่นใจบนเพราะท่านโยนขึ้นบนอากาศเลย
ครับ
มองเห็นครับ ก็
ส่วน
ลองดูครับลองดูสักครั้งนึงนั่นแหละ
ครับ
แค่นี้นะครับ
ส่วนตัวอาจารย์คิดว่าตัวไหนครับที่ว่าจะไปออกบนงวดนี้ครับอาจารย์
ก็น่าจะ7ไอ้423กับ743นะครับ อยู่ในตัวเด่นครับถ้า7มามันก็ถ้าตัวสูงสุดมันก็มี7แค่นั้นนะถ้า7ไม่มาก็คือ432ตัวเดียวเลยโดดๆเลยครับ
ครับ
เอา 732ด้วยเหรอคะอาจารย์
ครับแค่นั้นนะครับ นั่นแล้วแต่ครับแล้วแต่ ทุน <laughs> แล้วแต่ครับ แต่ผมวางไว้วาง743เลยครับทางเดียว ครับ
อ๋อ
ก็ไม่
ก็คือเพิ่ม743ด้วยเนาะเพราะว่าที่อาจารย์ให้มายังไม่มี743เลยค่ะ
ใช่ใช่ครับนั่นนะ เผื่อมันเป็น7นะเผื่อ4มันเป็น7เลย5 4 7ตัวหนึ่งแค่นั้นนะครับตัวหนึ่ง
ครับ
ครับก็ไม่เยอะนะครับแค่นี้เองครับแค่สองหาง
ครับ ก็คืออาจารย์จับเอาในเลขสี่ตัวมาครบของอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ก็นิมิตดีฝันดีนะเอ๊ะเลขสงสัยจะผ่านแต่ว่าผมเอาศูนย์ทิ้งศูนย์ออกตัดศูนย์ทิ้ง
ครับ
ตัดศูนย์ตัดนั่นออกก็เหลือไว้7กับ4กับ3นะกะว่ามันจะผ่านนะเคยผ่านมาหลายงวดแล้ว
ครับ
มาหลายงวดแล้ว ลองดูครับ
ก็คืออาจารย์นี่เบิ้ลเลขเบิ้ลกับเลขศูนย์งวดนี้นี่ไม่เอาเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่เอาครับเลขเบิ้ลกับเลขศูนย์ไม่เอาตัดออก
ค่ะ
เราดูมันจะออกเบิ้ลหรือเปล่า <laughs> ไม่เบิ้ลนะ
แต่ว่าของอาจารย์ก็มีถ้าเป็นเบิ้ลก็จะเป็น88เนาะค่ะเนาะ
ทางเดียวเลย <laughs> ครับ688นั่นนะ ถ้ามาเบิ้ลซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วใบหนึ่ง ครับได้0อะไร053688ซื้อไว้แล้วใบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
<laughs> ลองดูลองซื้อดูให้แม่บ้านซื้อครับแม่บ้านก็ซื้อ
ครับ
อะไรก็ซื้อตามหลายคนอยู่ครับก็ลองดูผ่ามันมา มันไม่มา รางวัลที่หนึ่งมันก็มารางวัลอื่นก็ยังดี <laughs> กันไว้
ครับ ครับ
ครับ
งวดนี้เขาซื้อกันเยอะหรือยังครับอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาแถวบ้าน
ก็เยอะเยอะเหมือนกันครับเยอะเยอะเหมือนกัน แต่ก็เล่น หลักสามหลักสี่นะเยอะ เขาไล่เลยบางคนก็รูดก็มี ซื้อขึ้นซื้อลงเอาแล้วแต่เขาอันนี้
ครับ
แล้วแต่เขานั่นนะบางทีก็32 42นั่นนะ ซื้ออยู่ในนี้เนี่ยกลับอยู่ใน2-3ตัวเนี่ยครับ ครับนั่นก็ซื้อกัน
อ๋อครับครับผม
เยอะครับวันนี้เขาก็มาซื้อครับวันนี้
ครับ
ก็ลอตเตอรี่ก็ซื้อเยอะวันนี้มากัน ซื้อกันมาขายกันก็ซื้ออยู่หน้าบ้าน <laughs> มี ครับก็หากันทั่วเลยนั่นแหละ ไม่ทันบ้าง หาไม่มีบ้างก็ บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ หมดก่อน
ครับ
แต่ข้างล่างเขาก็เล่น5กับอะไร5 50 59ครับ50 59 59เนี่ยเยอะหน่อย59 50 นิดๆหน่อยๆก็เล่นกัน
ครับครับผม ครับ
ครับ
ก็คืออันนี้ก็วันพรุ่งนี้เลขก็ออกแล้วเนาะอาจารย์
ว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ออกนะ
ครับผมยังไงก็ อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็สรุปแนวทางตัวเลขของอาจารย์ก็มีเพิ่มมา743ที่จับในสูตรคำนวณเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้สูตรตัวเด่นครับกันไว้เฉยๆครับกันไว้เฉยๆ ตัวเด่นเผื่อมา
ครับครับผมแต่ว่าที่อาจารย์ชอบก็คือมี342กับ453ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่
ครับครับผมโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับแนวทางของอาจารย์สมจิตโค้งสุดท้ายนะครับสรุปแนวทางทั้งหมดนะครับตัวเด่นตัวเน้นแอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ